เราจะไปแล้วนะเซฮายพร้อมยัง พร้อมแล้วทุกคนมาดู สิงโตที่กองอยู่ตรงนี้คือ6ตัว ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นจ้า โอ้โหไม่6แล้วครับ8ตัวโอ้ใหญ่ใหญ่มาก
เอาเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันตื่นนอนแล้วไฮมันตื่นนอนกันแล้ว
เฮ้ย
โอ้ นอนกี่ตัวกี่ตัวเซฮายนับสิ
โอ้ โอ้ดูมันหาวนอนครับเอ้า
เซฮายกี่ตัวนับสิ
มันไปแล้วมันไปแล้ว
เดินแล้วครับเร็ว
1 2 3 4 5 5 ตัว
5 ตัว อากาศร้อนๆแบบนี้แม่คิดว่าหมีต้อง
สระผม
<laughs> ทำอะไรไฮ
ครับผม
เฮ้ยมันเล่นน้ำแน่ๆนี่ทุกคน
มันมีต้นไม้บัง
มาซุ่มดูมาซุ่มดูทุกคนดูนี่มันกำลังนอนทำสปาอยู่
HarpHi TV HarpHi TV
สวัสดีจ้าฮาพายตอนนี้ฮาพายอยู่ที่ไหน
ซาฟารี
ซาฟารีเวิลด์จะมาดูสัตว์เหรอคะพร้อมยังคะ
ซาฟารีทำไมหน้าบึ้งจัง
อ่ะ ตอนนี้เราอยู่โซนไหนอะพ่อสวนสัตว์เปิดใช่ไหม
ใช่
เราจะไปแล้วนะเซฮายพร้อมยัง
พร้อม
พร้อมแล้วทุกคนมาดู
ตัวนี้
ไหนอะ
อันนี้นกอะไรนี่
นี
ครับนกอะไรเนี่ยครับ
่
นี่
ไฮดูพี่มาลายไปมาลาย
อันนี้นกอะไรเนี่ย
bye bye
อือหือ
มันยืน
ฮัลโหล เฮ้ยไฮดูอันนี้เขาเรียกตัวอะไรครับ
ครับเพราะว่ามันต้องมันปลามันไม่มีให้มันกินแล้วแหละเพราะว่า
นี่มันมีบอก
นกกาบบัว
นกกาบบัว
อ่านว่าอะไรนะครับภาษาอังกฤษนะ
เทนทิกฟ็อก
อ่าฮะ ไม่มีอาหารด้วยเหรอเพราะว่ามันไม่น่าจะเหลือให้มันแล้วนะ
วิไฮดูตัวนี้ยืนสวยมากครับดูสิอุ้ยดูปีกมันสวยมาก
มันเหมือนอีแหลงเลยนะ
อุ้ยไฮดูฮะดูใกล้ๆ
ถ้ามันเหมือนแหลงนะครับ
เหมือนไดโนเสาร์
หืม
เหมือนไดโนเสาร์
เพราะมันเหมือนแหลงคอยาวครับ
ดูดิไฮมาดูฝั่งนี้มาดูกับพี่ฮาร์ปเร็วพ่อเธอ slow ก่อนดูใกล้ๆก่อนจอดก่อนโอเค ไปเลยบ๊ายบาย
เขาบอกว่านี่คือ
พี่แรดพี่แรด
มันตัวใหญ่มากนะมันไม่กลัวช้างเลยนะ
พี่แรดพี่แรด
มันสู้กับช้างมันสู้กับ สิงโตก็กลัวมันเลยนะ
นี่ ไรโนซอรัส
โอ้โหครับมันเป็นสัตว์ตั้งแต่ไดโนเสาร์เลยใช่ไหมครับ
มีกี่ตัวเซฮายเซเห็นกี่ตัว
ที่ยังคงอยู่ในโลกอยู่ใช่ไหม
มี3ตัว
ตอนนี้ไล่นอนอยู่ไหนฮะ
ไรโนซอรัส
นกกับไก่มีตัวหนึ่ง
ฮะ
เฮ้ย
ที่วิวัฒนาการมาจากไดโนเสาร์
เหรอ
ไก่วิวัฒนาการมาจากทีเร็ก
พ่อ เจอตัวกินมดด้วย
เหรอ
ใช่
ตัวกินมด
เขาบอกว่าห้ามลงจากรถ
นี่ไง
เซฮายนี่ไงคะไฮ
นี่ไง เขาร้อนเขาก็เลยแบบ
ไฮมี just baby ด้วยไฮครับตัวเล็กสวยมากครับ baby กวางเด็ก
เขาร้อนเขาก็นอน
เซฮายมาเห็นกับพี่ฮาร์ปไหมทางนี้
เห็นแล้ว
เห็นแล้วเนอะ
เฮ้ยมีมาอะไรอีกอะ
ไหน
นี่ไง เฮ้ยมันตัวอะไรน่ะอีกตัวนึงใหญ่ๆนะโอ้โหนั่นไงนั่นไงนั่นไงตัวใหญ่น่ะมีเขาน่ะ
อ๋ออันนั้นมันกระทิง
มันทำอะไรกันนะมันเตะกันอุ้ยอุ้ยมันใช้เท้าหลังเตะม้าลายมันใช้เท้าหลังเตะ
เหรอ
กระทิงนี่ไงตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ใช่กระทิง
จริงเหรอ
จริงเหรอ
ภูเขามันน่ากลัวมากเลยครับ มันมีตัวผู้ทั้งสองเลย
กระทิงจริงเหรอ
ทำไมเขาเป็นอย่างนั้นน่ะ กินต้นไม้ กินอะไรก็ไม่รู้
อุ้ยไฮดูมันเข้าร่มกันมันร้อน
มันไม่มีอยู่มันต้องมาตอนเย็นๆเนาะครับเนาะ
อู้
ต่อไปที่เราจะไป คือฮิปโปโปเตมัส
อะไรนะฮะดูแผนที่เหรอ
ไม่ใช่ดิไม่ใช่ ใช่กำลังเสือ
โอ้ my god
ไม่ใช่ สิงโต
ฮะ
สิงโตต่อไปสิงโต
โอ้ my god โอ้ จะเยอะไปไหนนกอะไรนะนกอะไรนะครับ
ไม่รู้
อ๋อ
นกกระเรียนเหรอ
แม่
หืม
มันกำลังจะตั้งแถว
อืม
มันกำลังจะตั้งแถวว่ายน้ำ
อืม
พ่อรู้ไหมมันทำอะไร
ทำอะไรครับ
มันกำลังจะตั้งแถวว่ายน้ำ
อืม มันมีสายใหญ่เนาะให้มันอยู่
มันตั้งแถวว่ายน้ำ
ลิงแดง
เซฮายดูฝั่งกับพี่ฮาร์ปนะ
กระทิงเยอะมาก
โอ้โห
กระทิงเยอะจัง
ช่วยหน่อย เนี่ยเปิด
เปิดอะไร
กลางปีก
พ่อให้มันเดินข้ามถนนก่อน มันมีสิทธินะของมันนะ
ให้ดู
โอ้โหหาย
สิงโตกำลังนอนอยู่ใต้ร่มไม้กัน
ดีดัง
โอ
เต็มเลยไฮ้ เต็มเลย5 ตัว
ชี
แม่เห็นไหมซูมกล้องได้ไหม
ชีหยดดอเอ็กินโด
5 ตัว ไฮมีแต่ตัวอุดมสมบูรณ์ด้วย
มีดังมานอน
แล้วคนนี้คืออะไรนั่งเฝ้า
เขามาเฝ้าเฝ้าไม่ให้มัน
อ๋อนั่งเฝ้าสิงโต มีหน้าที่นั่งเฝ้าสิงโต ทุกคนเห็นปะนอนหลับกันหลับปุ๋ยเลยอะมันร้อนอะ
หนูตัวนั้นน่ะ
นอนริมน้ำด้วยนะมันเย็นไงดินเย็นว้าว
ตัวนั้นน่าจะเป็นตัวเมียนั่นน่ะ
เห็นไหมโอ้โห อุ้ยนู่นตัวนู้นไม่ได้นอนอยู่ข้างบนโขดหิน ตัวนู้นอยู่บนโขดหินไม่นอนไฮเห็นไหม
ใช่
โหสรุปมีกี่ตัวไฮขานับก่อนค่ะ
หลายตัว
เอาไม่ใช่หลายตัวนับสิ
1 2 3 4 5 6
6 ตัว สิงโตที่กองอยู่ตรงนี้คือ 6 ตัว
1 2 3 4 5 6
ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นจ้าปะดูกล้ามเนื้อเป็นมัดๆจ้า
ตอนกลางวันเนาะมันก็นอน
ต่อไปเสือ
กล้ามเนื้อเขาเป็นมัดๆอะดู
โอ้โหอ่ะ
นี่เขาไม่ตกใจรถเลยสักนิดนะเนี่ย
อุ้ยไม่ใช่6สินู่นน่ะ
โอ้โหไม่6แล้วครับ8 ตัวโอ้ใหญ่ใหญ่มากใหญ่
8
เอาเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันตื่นนอนแล้วไฮมันตื่นนอนกันแล้ว
เฮ้ย
พ่อ
โอ้ย
พ่อตัวที่มันหายใจงึกงึกอะมันแลบลิ้น
อุ้ยอุ้ยดูตัวนี้
เออ สงสัยมันร้อน
ตัวนี้คงจะเหนื่อยน่าดูเลยอุ้ยที่สวนสัตว์ที่บ้านเราไม่มีอย่างนี้นะเนี่ย อย่างน้อยเห็นตัวเดียวก็พร้อมๆ
อันนี้อ้วนตุ้ยใช่ไหมไฮ
เฮ้ย โอ้โห say hi say hi ขา โอ้โหนี่เป็นครั้งแรกของฮาร์พายที่จะได้ดูเสือเดินอยู่ใกล้ๆเนี่ยนะ เฮ้ยมันวนรถตู้อ่ะ
เดี๋ยวจะ ใช่จะไปใกล้ๆ
ฮะ โอ้โห นอนกี่ตัวกี่ตัว
โอ้
say hi นับสิ
โอ้ดูมันหาวนอนครับเอ้า
say hi กี่ตัวนับสิ
มันไปแล้วมันไปแล้ว
เฮ้ยมันเดินแล้วฮาร์ปเร็ว
1 2 3 4 5 5 ตัว
ห้าตัว ไปแล้วมันไปแล้วมันไปไหนฮาร์ปถ่ายเร็ว
ตัวนั้นมันจะไปไหนอ่ะ
โอ้โห ฉันเจอสิงโต
ไม่เป็นไร
ฮะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเหรอ
อ๋อมันเบื่อเนาะโอ้มันไม่นอน
โอ้โหฉันเจอเสือ
อุ้ยมันไปแล้วทุกคน
เสือ โอ้โห ฉันเจอเสืออยู่ที่ซาฟารีเวิลด์ฉันไม่เคยเห็น
เฮ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่ มี
ไปไหมไปต่อไหม
ห้าตัวห้าตัว
ยัง
ตก
ฮิปโป ฮิปโปอยู่ไหนไฮ
ไปเจอกวางตั้งแต่แรก
ฮาพายฮิปโปอยู่ไหน
มันอยู่ในร่มมันไม่
เอ้ย มีกวาง
หืม เจอกวางเหรอ ถ่ายให้หน่อยไหนอ๋อโอเค
เอาไงตัว
เอา <laughs> ไฮมาดูตัวนี้เร็วใกล้ๆเรา
มีแล้วตัว มีเหรอ
ไม่ค่ะ นกไง
ไม่นี่มีอยู่นี่นี่
มีอยู่ไหน
นี่
อ๋อสง
รถบัส
ไม่น่า
กินอะไรก็ไม่รู้น่ะ
กินอะไรอะไฮ
กินเนื้อ
เฮ้ย
กล้วย
กินอะไรครับ
กล้วย
อ๋อมันกินกล้วย
ไม่ที่มันถือที่กล้วยหรอ
เหรอ
มันถืออะไรอ่ะ
ไม่ต้องเป็นเนื้อแน่นอนเลย เป็นปลาหรือเปล่า
เนื้อ ป๊ามา
ใช่ครับมีควายหรือมีหมาครับ
โอ้โห
มีควาย
ฮะ
มีควายเฮ้ยมันเป็นตัว U หรือตัว V
ไฮมันทำอะไรอยู่ไฮ
ตัววี
เออมีควาย
โอ้ตัวนั้นกำลังขึ้นมาหน่อยนู่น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  ข้างหน้าก็มีนะครูตัวหน้าก็มีตัวนึง
กี่ตัวไฮ มีกี่ตัวเซไฮอยู่ตรงนั้นน่ะ
นับที่ไง
สี่ไหม
ตรงนั้นมีสี่
สี่ตัวไปต่อไปต่อ
เฮ้ย
อากาศร้อนๆแบบนี้แม่คิดว่าหมีต้อง
สระผม
<laughs> ทำอะไรไฮ
ครับผม
เฮ้ยมันเล่นน้ำแน่ๆนี่ทุกคน
มันมีต้นไม้บัง
มาซุ่มดูมาซุ่มดูมาซุ่มดูหมีเล่นน้ำกัน ว้า
เออ
วไฮจ้าโอ้เย็นดีจังเลย นอนแช่น้ำ
นี่แคนาดาเนี่ย
ว้าว
มีแค่นี้ดาจะมีแบบ
โอเคจ้า โอ้
จะ
นี่
โหไฮดู
หลัง
ลิงใหญ่ๆ
หัวมันจะมีสีออกดำๆแล้วหลังจะแบบ
น้ำตาลเหรอ
น้ำตาล
ไฮดูมันเดินบนน้ำมันเดินหรือมันว่ายน้ำ
เดิน
เดินใช่ไหมเฮ้ยมันยืนในน้
ทำไม
มันนั่ง
ำฮะ มันนั่งเหรอ
มันร้อนเนาะอากาศมันร้อน
โอ้
เฮ้ยมันนอน5 คน
ใช่
เดี๋ยว ทุกคนดูนี่ มันกำลังนอนทำสปาอยู่
มันจะดื้ออะไรขนาดนั้น มันเอามันจะดื้ออะไรขนาดนั้น
ไม่เห็นดื้อเลย
มันนอนห้าคน
เอาก็นอนท่านี้ไง
น่ารักไหมไฮไปต่อพ่อ
อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
อย่าลืมกด subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะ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 ๆ